สวัสดีครับ ผมโต่งนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะ วันนี้มาดูจังหวะเข้าทำกำไร ของหุ้นไทยนะครับ วันนี้ที่ผมมองไว้ นะครับ แล้วก็สัญญาณทางเทคนิคค่อนข้างดีเลยนะ ผมมองตัวของ AOT นะครับ ซึ่งถ้าเกิด ลองพิจารณาจาก time frame ใหญ่ดูก่อนเนาะ time frame day นะครับ time frame day สิ่งที่เราเห็นคือ เหมือนราคานะครับ เคยมาทดสอบประมาณ range low เดิมอะเนาะแล้วก็มีลักษณะเหมือนแท่งเทียนกลับตัวนะครับบริเวณนี้นะฮะ ยืนเหนือเส้น แนวรับได้นะครับ ราคาก็เลยดีดขึ้นไป นะครับ แล้วก็ week ก่อนนะครับ สักประมาณ 3 วันก่อนนะ ราคาลงมาพักนะครับ ไม่หลุด EMA 21 วัน วันนี้ยืนเหนือเส้น EMA 5 วันได้นะครับ ดู time frame ที่เล็กลงครับ time frame ที่เล็กลง time frame ที่เล็กลงก็เห็นราคายืนเหนือที่เส้น EMA ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปติดที่ EMA เท่าไหร่ครับ สีขาว 50 วันป่ะครับ 50 วัน ใช่ 50 วัน เนาะยังไม่สามารถเอาชนะเส้น EMA 50 วันบริเวณนี้ได้นะครับ อยู่ที่ 60 นาทีนะครับ 60 นาที 60 นาทีถือว่า ทรงสวยนะ ราคาสามารถปิดเหนือเส้น EMA 100 วันได้นะครับ สีแดงใช่ปะเอา 21 วัน โทษทีฮะ 21 วันนะครับ ต้องดู 15 นาทีครับ 15 นาทีนี้จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นคือราคาเนี่ยสามารถ กระโดดเปิดแกลบเพื่อจะเบรกเทียนต้านได้เลยนะครับ ได้ไหม ตรงนี้ติด ต้องตรงนี้ ถ้าเกิดเราเอาอ้างอิงจุดนี้อะเนาะ จุดเนี้ยมันจะเบรกขึ้นไป แต่ตรงนี้ไปติด ถ้าเกิดเราเอาลักษณะของไส้เทียนนะครับ ตรงนี้ไปติด มีเหตุผลตรงไหนไหมที่ราคาขึ้นไปแล้ว ยังไปติดอยู่ ก็ลอง วัด swing high swing low บริเวณนี้ดูนะครับ ปรากฏว่าราคาไปติดที่เท่าไหร่ครับ เลเวลที่ 50% เนาะ อันที่ 38.2 นะครับ เกิดแรงเทขายลงมา แต่สัญญาณเทคนิคที่ดีแหละคืออะไรครับ ราคาเปิดกระโดด gap นะครับ เหมือนบริเวณนี้เคย break trend ต้านนี่นะ ถ้าเราอ้างอิงจาก บริเวณเทรนต้านเป็นจุดนี้ ตรงนี้อ้างอิงไม่ได้นะ อ้างอิงจุดแรกอะครับ แต่เรามาดูลักษณะของการอ่านขึ้น Elliott Wave บ้างนะ ลองย่อกราฟก่อนนะครับ จะได้อ้างอิง ได้เนาะ บริเวณเห็นที่ลงมาบริเวณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น impulse ของคลื่นที่ 5 ที่จบลงมาแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปบริเวณนี้ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะ impulse ของคลื่นที่ 1 ผมปากกาไปมือนะครับ ตรงเนี้ยครับ มองว่าเป็น wave ที่ 1 นะครับ impulse ของคลื่นที่ 1 นะครับ ย่อตัวลงมาตรงเนี้ย ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็น falling wedge นะครับ high ยกลง low ยกลง ระเบียดกันแบบนี้ นะครับ เป็น wave 2เบรกขึ้นไปปั๊บ อย่างแรงเลย ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น impulse ของคลื่นที่ 3 แล้วก็ปรับตัวแบบซิกแซกผมมองอย่างนี้นะ A ปรับตัวขึ้นเป็น B ลงเป็น C นะครับ A B C ใส่เทนตันบริเวณนี้ไป ถ้ายังจะเบรกอยู่นะ อันเนี้ย เป็น impulse ของ wave ที่ 4 ไอ้ correction wave ที่ 4 ขอโทษครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรครับ wave ที่ 5 ก็คือเนาะอาจจะขึ้นมาทดสอบบริเวณ high เดิม เนาะหรือจะเบรกขึ้นไปก็แล้วแต่ อย่างนี้ต้องทดสอบต้องหาราคาเป้าหมายนะ อาจจะวัดจากฐาน wave 3ก็ได้หาราคาเป้าหมาย เพื่อจะหา เป้าหมายของ wave ที่ 5 อย่างนี้ก็ได้ครับ ซึ่งมองเห็นตัวเนี้ยมันเป็น กำลังจะมันจบของ correction ของ wave ที่ 4 แล้วผมมองอย่างนี้นะ น่าจะมี impulse ของคลื่นที่ 5 ต่อ โอเค นี่หาจังหวะเข้าทำกำไรนะครับ ดูซิจังหวะไหนได้บ้างแป๊บนึงผมเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ เราซูมเข้าไปที่ดูรายละเอียดหน่อยนี่ทำเพียง15 ที เห็นราคาปัจจุบันไหมครับ แท่งก่อนนั้นแท่ง doji เนาะ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ gap กระโดดขึ้นมา เป็นแท่ง doji น่าจะเกิด ติดแนวรับแนวต้านนะครับบริเวณนี้ตะกี้ที่เราวัดติดเท่าไหร่ 38.2 มาครับ ปึ๊บ ติด 38.2 บริเวณนี้ นะครับ ราคาลอยเหนือเส้น EMA ด้วย ตัวนี้จังหวะยังไม่ควรเข้านะครับ ดู5 นาทีก่อน 5 นาที 5 นาทีเห็นอะไรบ้าง ปึ๊บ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  เกิดเพราะว่าเคลียร์ไหมเนี่ย ผมวัดแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ เกิดเคลียร์จาก CCI เนาะ ราคาควรจะลงมาพักก่อนนะครับ แต่ประเด็นมันเหมือนจะไปติดเทนตันหลักหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้มันติดเทนตันหลักมา ผมว่า ฉะนั้นจะซื้อ นะครับ ก็คือควรให้ราคาเบรกขึ้นไปนะผมว่า เบรกสร้างฐานแล้วไปต่อแบบเนี้ย นะครับ หรือลงมาย่อก่อน ผมใช้ time frame 1 นาที เนี่ย1นาทีอาจจะดูไม่เป็นแท่งเทียนนะครับ อาจจะวัดจากบริเวณนี้ก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บ รอราคาลงมาย่อนะครับ ตามเส้น EMA จะเป็น 61% 50% แบบเนี้ยถือว่าลงมาย่อได้นะ ลงมาย่อแล้วค่อยซื้อ หรืออีกกรณีนึงเบรกเทียนต้านตะเกียแล้วเราค่อยซื้อก็ได้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ AOT ต่อนะครับ เนี่ยผมว่ามันน่าจะลงมาพักตัวก่อนนะ แล้วเราค่อยซื้อเนาะ หรือถ้าเกิดเบรกไปไอ้ตรงเทียนต้าน15นาทีนะ เนี่ยเดี๋ยวผมย่อกราฟให้ดู เห็นไหมเนี่ย ลอง5นาที 1นาทีนี้กดเอาข้อมูลเก่ายากมาก เนี่ยครับ เบรกเทียนต้าน มีสองเคสนะที่เราพิจารณา เบรกเทียนต้านบริเวณนี้ โอ้ย ปึ๊บ เบรกเทียนต้านบริเวณนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือ ช้อนซื้ออ่ะ นี่ครับเรามันมาพักตัว อย่างนี้ก็ได้ครับ 61.8 ที่ 116.42 สตางค์นะครับ หรือที่ 50% ที่ 160.75 ตังค์นี่ก็ได้ แล้วค่อยช้อนซื้อขึ้นไป stop loss อยู่ไหน stop loss ก็อยู่ low เดิมบริเวณนี้ก็ได้ เห็นไหม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตัว AOT ต่อนะครับ AOT นะครับ AOT ดูต่อนะครับ มองว่าน่าจะเบรกเทียนต้านแล้วนะ ผมลงทำเฟรม5นาทีนิดนึงนะครับ ซื้อเลยไหมเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจนะเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจจังหวะเฉยนะครับ แต่เทรนนี้ผมว่ามองว่าขึ้นอะ เบรกไปละ 163.50 เดี๋ยวผมซื้อ AOT นะครับ ที่ราคา 163.50 ตังค์นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมซื้อแป๊บนึงนะครับ ซื้อแล้วนะครับ 163 บาท 50 ตังค์นะครับ เหตุผลเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นการปรับตัวของ correction ของเวฟที่ 4 นะครับ แล้วก็น่าจะมี impulse ของคลื่นที่ 5 ต่อ 163 บาท 50 ตังค์ เดี๋ยวคอยดูเนาะ ตัว AOT นะครับ AOT time frame 5 นาที time frame 5 นาที บันทึก โอ้ย เดี๋ยวก่อน ใส่ผิด AOT time frame 5 นาที จริงวันนี้ตัวทิปโก้ด้วยนะครับ กับ AOT เนาะ 2 ตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวไง ถ้าเกิดราคาสามารถขึ้นไป take profit ผมวัดเป้าหมายขาขึ้นก่อน ถ้าเกิดผมมองบริเวณนี้เป็น high low ปุ๊บ เป้าหมายขาขึ้น วัดขึ้นไม่ได้วัดต้านเนี่ยแหละได้ ตอนนี้มันไปติดที่ 50% เนาะ 38.2 ผมว่าระยะยาวถึงนะครับ high เดิมเนาะเพราะเป็น impulse คลื่นที่ 5 ผมว่าสัดส่วนนิดนึงเนาะ ถ้าเรามองว่า impulse ของคลื่นที่ 5 น่าจะมีความยาวเท่ากับ wave ที่ 1 ย่อนิดนึง อุ้ย ทำไมกล้ามแปลกๆ ต้อง15 นาทีนิดนึงนะครับ ตรงนี้ง่ายกว่า ถ้าเกิดผมวัดจาก wave ที่ 1 วัดแป๊บนึงนะ wave ที่ 1 ยาวเท่ากับ wave 5 wave ที่ 1 ผมว่าเท่า high เดิมพอดีอะ เป้าหมาย wave 5 นะครับ163 บาท 50 ตังค์นะผมเข้าซื้อไปแล้วเนาะ แต่ดูต่อนะครับ AOT นะ สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูตัวของ AOT ต่อนะ หลังจากที่วันนั้นเราเข้าซื้อวันนั้นคือวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 คือวันอังคารเนาะ แล้วก็วันพุธเนี่ยช่วงที่ เมื่อวานนะครับประกาศพรกฉุกเฉินนะฮะ ตัว AOT นี่สะเทือนเลยนะ ราคาปรับฐานลงมาแต่ในส่วนของการปรับฐานลงมาเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ในส่วนนี้เนาะเป็น impulse ของคลื่นที่2นะครับตัวนี้เป็นคลื่นที่1เบรกขึ้นไปย่อลงมาคลื่นที่2ไม่หลุดต่ำกว่า low เดิมนะครับซึ่งในวิดีโอช่วงแรกๆผมจะเอาวิดีโอของวันที่ 21 นะครับมาต่อกับวันนี้นะวันที่ 23 นะครับว่าผมอธิบายว่าผมจะ cut loss เมื่อราคาหลุดจากบริเวณ low เดิมนะครับ และที่สำคัญบริเวณเทนต้านที่เราตีไว้ตรงเนี้ยที่เราเบรกตรงนี้ถ้าผมซื้อแป๊บนึงนะครับ ผมเข้าซื้อ AOT ที่ประมาณ163 บาทนะถ้าจำไม่ผิด พอดีในนี้มัน average cost อยู่ที่163 บาท 76 สตางค์นะครับ นะฮะ ซึ่งจริงๆเรามองเห็นว่าการปรับฐานลงมาในส่วนเนี้ยมันเป็นลักษณะของ correction ของ wave ที่ 4 ถูกไหมเราเบรกขึ้นไปเนี่ยเราว่ามันน่าจะมีลักษณะของ new high หรืออย่างน้อยเกิดลักษณะของ double top ถูกไหมครับซึ่งเป็น impulse ของคลื่นที่ 5 นะ ถูกปะ นะครับแล้วเรามาย่อลงใน wave เล็กอย่างเงี้ย ใส่ trend line เข้าไปปรากฏว่าช่วงที่ราคาไต่ระดับลงมาเห็นไหมครับ มันเกาะเส้นลักษณะของ trend line เรามาตลอดเลยนะพอถึง low เดิมปุ๊บเกิดแรงซื้อขึ้นดีขึ้นไป ถูกไหมครับตอนนั้นซื้อต้นทุนที่163 บาท แป๊บนึงนะครับ163 บาทใช่ฮะ163เดี๋ยวผมดูกระดานแป๊บนึง น่าจะ163 บาท 50 ตังค์นะครับในพอร์ตมันจะเป็น average cost ที่163 บาท 76 ตังค์เนาะ นะครับ แล้วก็ยังไม่ cut loss นะฮะ แล้วก็ด้วยประเด็นที่ราคาไม่หลุด low เดิมเนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมมองเห็นคือน่าจะลุ้น high เดิมได้นะ เดี๋ยวดู time frame 15 นาทีนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราดูจากลักษณะบริเวณนี้มันจะเป็นลักษณะของคลื่นปรับ Elliott Wave ของคลื่นที่ 1 นะครับ ย่อลงมาบริเวณนี้อาจจะเป็นลักษณะของ A B C อย่างนี้ก็ได้ครับ 2 เนาะ แล้ว impulse คลื่นที่ 3 บริเวณนี้ย่อเป็นลักษณะของเหมือนลักษณะ วิ่งกรอบบนกรอบล่างครับ เหมือนแฟลตปะแถวนี้นะครับ วิ่งทดสอบนะครับ เป็น sideway แล้วตอนนี้เบรกขึ้นไปได้ นั่นหมายถึงว่า AOT นี้ผมยังถือต่อนะ ผมรอลุ้น high เดิมนะ ถ้าเกิดลองวัดลักษณะของบริเวณนี้นะครับ ความยาวของ wave ที่ 1 นะ ผมมาวัดนะ เอานิ้ววัดนะครับ นิ้วจิ้มดูปุ๊บ แล้วก็มาวัดจากบริเวณนี้ปุ๊บนะครับนั่นหมายความว่าผมจะได้วัดความยาวตรงนี้ถึงตรงนี้ นั่นหมายถึงลักษณะว่า Impulse Wave 5 น่าจะมา test บริเวณ high เดิมนะ ผมว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ 16 บาท 16 166 บาทนะครับ อาจจะมีการย่อตัวของราคา เพราะว่าราคาห่างจากเส้น EMA 5 วันนะเนาะ ผมอาจจะขายกำไร ผมอาจจะขายเข้าไปออกไปก่อนนะครับ แป๊บนึงผมดูสัญญาของ time frame เล็กก่อนว่าราคาได้ถึงเป้าหมายขาขึ้นแล้วหรือยัง 5 นาที ซูมเข้าไปเนาะ คือตอนนี้เรากำลังเล่นกับขึ้นว่าน่าจะมี impulse ขึ้นที่ 5 ต่อนะครับ วิ่งละฮะ167 วัดเป้าหมายขาขึ้นบริเวณนี้ปึ๊บ ถึง 161 161.8 พอดีเลย ถ้ามันไป high เดิมนะถ้าไป high เดิมมันก็น่าจะมาเลเวลนี้นะ ซึ่งมันกึ่มๆเนาะไม่ถึงเนาะเดี๋ยวผมวัดต้านใหญ่กันนะครับ ถ้าวัดต้านใหญ่ก็ต้องวัดจากสวิงใหญ่ โอ้ดูยากจัง เอานี้ออกก่อน ถ้าวัดต้านใหญ่นะครับ ถ้าวัดจากสวิงใหญ่เรนนี้ฮะนะครับ ต้านใหญ่โอกาสขึ้นไป test ที่167 บาท 50 ตังค์ผมว่ามาถึงนะ ก่อนตลาดปิดเนี่ยแหละ ผมว่าไปถึงอะเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปทดสอบบริเวณนี้ผมขายเลยนะครับ เนี่ยอีก6 นาทีตลาดปิดแล้วเนี่ย ผมว่าขึ้นไปอยู่นะ ผมว่าน่าจะขึ้น ตั้งขายก่อนนะครับ ซึ่งตัว AOT กับตัวทิปโก้เนาะถือมาพร้อมกันเลยนะครับทิปโก้ซื้อก่อนวันหนึ่งนะครับ แต่ทิปโก้ตัวเมื่อวานประกาศพรกนะทิปโก้ไม่สะเทือนเลยนะครับมีการย่อขึ้นย่อลงเป็นภาวะ sideway ในการปรับฐานของ correction ของ wave ที่4เฉยๆนะ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ พี่ๆลองกลับไปดูวิดีโอที่ผมโพสต์นะจะมีตัวทิปโก้ด้วยกับ AOT นะ วันนี้ที่ต้องการโพสต์นะครับ เดี๋ยวผมตั้งขายแป๊บนึงนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้วันนี้ยังไงก็ต้องขายนะครับเป้าหมาย167.50 ตังค์ มันหลายช่องเลยเนี่ย167.50 ตังค์ เพราะว่าถ้าเกิด วันนี้ราคาถึงเป้าหมายปุ๊บผมว่ามันน่าจะเกิดภาวะเคลียร์นะพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาอาจจะย่อก่อนนะครับ166ผมรอ167นะครับ50ตังค์167 5 167 50ตังค์ อีก4นาทีตลาดปิดนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อไปเนาะว่าจะถึงไหมนะครับวันนี้ ตรงเนี้ยนะตรงเส้นแนวต้านเนี่ยครับสีฟ้าเนี่ยที่ระดับราคา167บาท50ตังค์นะครับ ดูต่อนะฮะ อีก3นาทีตลาดปิดแล้วนะครับ ลองวัดเป้าหมายสิทำไมราคาไม่ดีดขึ้นไปสักที ไปติดอะไรหรือเปล่า มันไปติด 161.8% แต่มันควรจะเลือกต้านใหญ่นะผมว่า เป็นโดจิด้วย ผมว่ามันต้องมีเหตุผลนะครับที่ราคายังไม่ดีดขึ้นนะ อีก2นาทีตลาดปิดละ166บาท50ตังค์ผมว่าน่าจะถึง167นะอีกนิดเดียว ลองตี trend line สิครับ หา channel เนาะว่าราคาเราขึ้นแล้วครับ167แล้วครับ106ย่ออีกเหรอ อีกนาทีเดียวครับ สร้าง trend line วางกรอบ channel ปึ๊บนะ ใช้ยังเพราะมันไปติดนี่นี่ น่าจะติด channel อะนะครับผมว่า งั้นลบก่อน ขายเลยไหม เอาแล้วครับ167มาแล้วครับ ผมขายแล้วครับ ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน <laughs> ทันไหมเนี่ย โอ้ทันด้วยนะ ทันโอเคเห็นไหมครับ167 167ครับ ซึ่งเป้าจริงๆมันเป็น167 50ตังค์อะนะแต่มันปุ๊บมันจะจบตลาดมันจะปิดแล้วอะนะครับ เดย์เทรดเนาะเอาให้จบภายในวัน ได้ขายอยู่โชคดีมากเลยอะ โอเคนะครับสำหรับ AOT ตัวนี้ก็กำไรเนาะถือระยะ นานประมาณ2วันวันที่21เข้าซื้อ21เนาะ22เมื่อวาน22นี้ ตลาดลงเกือบส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานวันที่21 22ผมเล่นตัว BBL เนาะเก็งกำไรระยะสั้นแต่วันนี้ BBL ขึ้นเยอะเลยนะถือว่าผมขายหมูนะ ครับดู BBL นิดนึงครับ BBL ถ้าพี่ได้ตามวิดีโอผมเมื่อวานนะ เห็นไหมครับ ขึ้นเยอะเลยไหม บริเวณนี้ผมมองว่าลักษณะเป็น เนี่ยครับผมเข้าซื้อบริเวณแถวๆนี้แหละ แล้วก็ไป take profit บริเวณแถวด้านบนเนี่ยนะ มองว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่ 1 ย่อมาคลื่นที่ 2 ตอนนี้เราไปคลื่นที่ 3 ต่อ นะครับ3ยาวหน่อยก็ได้อาจจะไปพรุ่งนี้จะไปต่อนะครับ AOT ต่อ เราลุ้นที่ 167.50 ตังค์อะนะ เริ่มถึงเป้าหมายขาขึ้นได้แล้วเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ที่ผมวัดสวิงไหนละ งง ก่อนนะฮะ ต้องย่อมันลง อ๋อเทไลอยู่นี่ ตะกี้เราวัดแนวต้านใหญ่อะเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ เรามองว่าน่าจะไป167 167 บาท 50 ตังค์อะเนาะ นะครับ แต่ขายไม่ได้เนาะมันขึ้นไปนิดนึง แต่ดูต่อนะครับ ตลาดปิด แล้วครับ AOT ตลาดปิดแล้วเนาะปิดของจริงละ ตัวเลขนิ่งหมดละไม่วิ่งไม่มีตัวไหนวิ่งเนาะสรุป SET Index วันนี้ บวกที่ 17.85 จุดนะครับ มันช่วงบ่ายมันดีดขึ้นมาแรงอะเนาะ คือผมไม่ทราบเหตุผลนะ เพราะผมไปข้างนอกมาเพิ่งเข้ามาตอนประมาณบ่าย 3เนี่ยครับ เห็นไหมครับ AOT เป็นไงสรุปแล้ว 167 บาท 50 ตังค์เป๊ะเลยนะที่ผมวิเคราะห์ไว้เนาะ นะครับที่วิเคราะห์ ให้พี่ๆได้ดูกันนะ ว่าราคาถึงแต่ผมได้ไปขายที่ 167 บาทเนาะนะครับ ซึ่งใน เวลาเราซื้อเนี่ยจะมีช่อง bid กับ ask นะครับ ฉะนั้นราคาที่ผมได้ขายจริงๆก็จะเป็น 166 บาท 50 ตังค์นะครับ แต่ราคาตรงเนี้ย นะครับ มันจะเป็น 167 บาท โอเคเนาะวันนี้ โอเคนะ ผมว่าวันนี้ตลาดโอเคนะ ใครเข้าเก็งกำไรในตลาดผมว่า ส่วนใหญ่ได้กำไรกันนะครับ แต่ภาพรวมผมยังมองว่าอาจจะเกิดการย่อตัวก่อนนะครับ ของ AOT แล้วมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณไฮเดิมนะ ผมว่า 170 บาท 50 ตังค์ไปถึง นะครับ เนาะโอเคนะ AOT เห็นไหมรอปิดตลาดปิดที่ 167 บาท 50 ตังค์พอดีเป๊ะนะ เป๊ะเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง ผมมีหุ้นตัวไหนที่เป็นจังหวะเข้าทำกำไรนะครับ ได้พี่ๆมือใหม่ นักลงทุนมือใหม่ได้ศึกษากันนะครับ ก็เดี๋ยวอัดวิดีโอไว้เป็น case study อย่างนี้แหละ นะครับ ให้ศึกษามีคำถามยังไงสอบถามได้ตลอดนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ ก็อยากมี
มีเพื่อนนะครับอย่ามีเพื่อนมีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแชร์ในตัวของ AOT กับตัวของ Tipco เนาะตัวนี้ ที่วิเคราะห์ไว้นะครับตัว Tipco นี้จะถือนานนิดนึงตัว AOT นี่ถืออยู่ประมาณ3วันรวมวันนี้ด้วยเนาะ นะครับเพราะเป็นช่วงการปรับฐานอะไรเงี้ยพอปรับฐานเสร็จแล้วก็จะไปนะครับตามที่วิเคราะห์ไว้ โอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ